สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ คลิปนี้พามาชมบ่อลึกครับนี่ ติดตามบ่อลึก ระเบิดดินดานกันหน่อยครับ โอ้ ลึกจัดครับพี่น้อง ลึกมาก อลังการงานลึก พามาชมพามาติดตาม ตามคำมั่นสัญญาครับ ทีมงานส.สุขสวัสดิ์ และก็น.คูณทรัพย์ พามาชมความลึกของสระกันหน่อยครับ ลึกจัดปลัดบอก หรือว่าลึกจัดปลัดไม่ต้องบอกเลยแบบนี้ อู้ น่าจะ 10 เมตรขึ้นครับนี่ ระเบิดดินดานเลยทีเดียวครับ อู้ ลึกจัดลึกจัด สู้กันแบบเต็มที่เต็มพิกัดเลยครับนี่ กับเจ้าโกเบทั้งสองท่าน เจ้าคุณปู่เจ้าคุณลุง สีเขียวโกเบนี้เป็นมาร์คไฟนะครับนี่ มาร์คไฟหรือว่ารุ่น 5 ส่วนคันนั้นเป็นเจ้ามาร์คทรีครับ หรือว่ารุ่น 3 โอ้ ทีมาร์คที 120 ทั้งสองคันครับนี่ หรือว่ารุ่น 12 ตัน ชมบรรยากาศรอบสระกันหน่อยครับ อู้ ลึกจัดครับพี่น้อง ระดับระเบิดดินดานกันเลย ชมกันเขาครับ ลึกจัดสัมผัสได้เลยครับนี่ สุดจัดปลัดไม่ต้องบอกครับรุ่นนี้ การทำงานของเขานี่ อู้ ทำงานระดับรถใหญ่กันเลย ระดับ 320 ระดับ โอ้ ลึกจัดครับพี่น้อง น่าจะเข้าประมาณ สัปดาห์ที่ 3 แล้วนี่ น่าจะเข้ามาประมาณสัปดาห์ที่ 3 แล้วครับ ผมจะพามาชมความลึกว่าลึกขนาดไหนครับ ดูน้ำออกครับนี่ ใต้พื้นบาดาลนะครับนี่ น้ำออก ดินแบบนี้คือเรียกว่าดินใต้พื้นบาดาลนะครับนี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อู้ ดูความลึกความสูงดูเองครับพี่น้อง อู้สูงมากครับ สูงนี่10 เมตรแน่นอนไม่ต่ำกว่า10 เมตรแน่นอน น้ำน่าจะออกมาจากข้างบนนะครับนี่ น่าจะออกมาประมาณชั้นที่2เนาะ ชั้นกรวดครับน้ำน่าจะออกมาจากชั้นกรวด ไหลลงมาครับนี่ น่าจะดื่มได้ครับน้ำตัวนี้คิดว่านะ น่าจะดื่มได้ครับ โอ้ สุดจัดระเบิดดินดาน สุดจัดมาก เจ้าโกบี ที่ทุกท่านว่าเขา ไม่ชอบแข็งไม่ชอบเจาะแข็งหรืออะไรไม่รู้ครับ แต่อันนี้ครับ ดูเห็นเห็นครับ เห็นเห็นกับสายตาตัวเองเลย ว่าเขาเจาะได้ไหมนี่ครับ ขนาดเขา120นะครับนี่ เขายังทำได้ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับนี่อู้ ระเบิดดินดาน เป็นก้อนเป็นตับครับนี่ก้อนใหญ่มาก ไม่รู้จะเอาไปบดอัดยังไงครับนี่รถบดจะบดลงหรือเปล่าครับ ไม่ทราบเหมือนกัน ลึกจัดประหลัดไม่ต้องบอกเลยแบบนี้ ชมกันเอาครับ อู้ น้ำก็เริ่มออก ย้อยมาจากข้างบนครับนี่ ลงมาข้างล่าง ดูก้อนหินดินดานกันเอาครับ โหดแค่ไหน อู้ สุดจัดสุดจัด คลิปนี้พามาชมภาพนิ่งกันหน่อยครับ ช่วงพักกลางวันทานอาหารเที่ยงครับ ส่วนมากมาเจอแต่ตอนการทำงานครับมาชมภาพนิ่งกันหน่อย ว่าไปถึงไหนอะไรยังไงครับ อู้ ลึกมากลึกมาก10 เมตรขึ้นครับนี่ไม่ต่ำกว่า10 เมตรแน่นอน อู้ ทีมงานคุณภาพส.สุขสวัสดิ์ครับ คุณภาพส.สุขสวัสดิ์น.คูณทรัพย์ โอ้สุดจัดสุดจัดสุดจัด นี่เบอร์โทรจะยังอยู่หรือเปล่านี่ ตาสุกแกเคยให้เบอร์โทรอยู่นะ เดี๋ยวลองดูก่อนครับ โอ้ยังอยู่อยู่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรให้ด้วยนะครับส.สุขสวัสดิ์ ครับตามเบอร์นี้ครับ เผื่อท่านใดสนใจที่จะติดต่องานนะครับนี่ ลุงหวัดนะครับหรือทีมงานส.สุขสวัสดิ์นะครับ 087 870 3257ครับนี่ส.สุขสวัสดิ์ ทีมงานรถไมคโครรถขุดรถดำครับฝากด้วยครับเพื่อนๆฝากด้วยครับ เผื่อท่านใดสนใจ ชมบรรยากาศโดยรอบครับ หลายๆที่หลายๆครั้งนี้ก็ พามาชมตอนทำงานครับตอนรถทำงานจริง วันนี้พามาชม ตอนรถจอดกันหน่อยครับ จะได้เต็มที่กันหน่อย ว่าไปถึงไหนอะไรยังไงมาดูความกว้างของสระครับ น่าจะเป็นความกว้างนะ จากซ้ายมาขวานี่ก็ ความกว้างผมคิดว่าน่าจะประมาณ ถ้าเอามุมด้านบนนะ ผมว่าน่าจะประมาณ 30-40 เมตรครับ นี่ครับกะระยะด้วยสายตานะครับเพื่อนๆ ถึงไหมครับผมว่าถึงนะ เอามุมบนนะมุมล่างก็เหลือประมาณสัก ถ้ามุมบน40มุมล่างก็จะเหลือประมาณ30ครับ จากนี้มานี้30ครับหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้แต่ผมว่าน่าจะประมาณ30ครับ ส่วนความยาว จากมุมด้านบนนะครับจากนี้ ไปถึงนี้ ผมว่า50เลยครับนี่ เป็นอย่างต่ำ น่าจะ50เป็นอย่างต่ำครับ โอ้ ข้างบน50ข้างล่างก็ต้อง40แล้วครับ จากนี้ มานี้ก็น่าจะ40ครับด้านล่าง อย่างต่ำนะ วัดดูเลยนี่ถ้าไม่เชื่อนี่คำนวณเป็นคิวยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการคำนวณครับนี่ แต่มาชมความคืบหน้าครับ ของวิธีการทำงาน โอ้ ดินเนี่ย ดินเขาเรียกว่าดินชั้นบาดาลครับนี่ ก่อนจะลงถึงบาดาลก็จะมาเจอเขาก่อนครับนี่ เขาเรียกว่าดินดานครับ โหดจัดโหดจัดโหดจัด เจ้ามาร์คทรี หรือว่ารุ่น3 SK 120รุ่นนี้ไม่ธรรมดาครับ สามารถระเบิดดินดานให้ดูให้ชมแล้วกันแล้วกันครับ เห็นกันจะเห็นกันตามตาครับ ไม่ได้โม้ไม่ได้โกหกครับนี่คือเรื่องจริง ทีมงานส.สุขสวัสดิ์ นอคูณทรัพย์ครับ นี่ SK 120 Mark Five หรือว่ารุ่น5ทำสีได้เนียนมาก เนียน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  อย่างกับรถแกะกล่องใหม่ครับอย่างกับรถป้ายแดง ครับ ผมก็พามาชมโดยรอบครับ ตามคำมั่นสัญญาครับว่า จะมาติดตามจนจบก็คือต้องมาจนจบครับ จนกว่าจะเสร็จภารกิจ จนกว่าจะจบครับอู้นี่เนินสูงมาก เนินจากด้านล่างปีนขึ้นมานี่ พอแต่ว่าเขาใช้รถ6ล้อเลยครับ ถ้า10ล้อนี่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับ อู้ สมพอแต่เขาเลือกใช้รถ6ล้อแล้วครับนี่ ไม่ธรรมดาครับนี่ทีมงานนี้ คุณภาพมาก ส.สุขสวัสดิ์ ณ.คูณทรัพย์ เดินขึ้นมาจากด้านบนนี้ น่าจะเกือบถึงนาทีครับกว่าจะขึ้นมาได้ อันนี้บรรยากาศโดยรอบครับด้านบน เอาดินดานโปะข้างบนครับแล้วก็จะได้ รถเกรดเดอร์มาเกรดครับแล้วก็บดอัด อันนี้คือด้านบน อันนั้นน่าจะเป็นระดับหรือเปล่าครับ ปักเอาไว้ครับพ่นสีเอาไว้ท่อ PVC นะครับพ่นสีเอาไว้ น่าจะถม มาจากพื้นที่เดิมก็น่าจะถมขึ้นมาประมาณสัก ไม่ใช่มันเกือบ3 เมตรพุ่นวะครับนี่2 เมตรถึง3 เมตรนะครับถมขึ้นมาข้างบนนี่ จากพื้นนาเดิม อันนั้นก็จะถมสระครับนี่ถมสระเก่า คิดว่านะอันนี้น่าจะเป็นระดับที่เขาตั้งไว้ครับ น่าจะยังเหลืออีก สุดจัดครับพี่น้องอันนี้ภาพด้านบนนะครับ บรรยากาศภาพด้านบน สระใหญ่มาก บ่อนี้ใหญ่มากใหญ่จริงๆ น่าจะใหญ่ระดับ น่าจะความลึกน่าจะระดับ เขื่อนเลยหรือเปล่าครับนี่ น่าจะระดับเขื่อนอ่างเก็บน้ำเลยครับนี่ ความลึกความชันความใหญ่ สุดจัดครับนี่ ส.สุขสวัสดิ์ ณ.คูณทรัพย์ ดูครับ มองจากด้านบนลงไปด้านล่างอู้เสียวมากครับ ลึกจัดลึกจัดดิ เด็กน้อยตกลงไปนี่ขึ้นไม่ได้กันแล้วกันครับ อู้ บรรยากาศโดยรอบ นี่คือการทำงานจริงครับผม เป็นอย่างนี้เลย ทีมงานการทำงานของรถขุดรถดั้ม อันนี้น่าจะเข้าสัปดาห์ที่3แล้วครับนี่ ถือว่าทำได้เร็วมากครับ รถขุดรถแมคโครแค่120ตัวแค่120นี่ ทำได้เร็วขนาดนี้นี่ คุณภาพมากครับมาตรฐาน ไม่ธรรมดา อย่างแน่นอนทำได้ขนาดนี้ อันนี้น่าจะถมสระเก่าครับ นี่เป็นสระเก่าเนาะ พื้นที่เขตน่าจะถึงนู่นครับ ถึงนู่นเลยครับ เขตพื้นที่ตาม น่าจะตามหลักโฉนดที่ดินนะ โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก น่าจะ14 ถึง 15 ไร่ครับดูจากพื้นที่ตรงนี้ นี่ครับ ชมมาเลยครับ แมคโคร 122 ตัวทำงานได้ระดับนี้ ใช้เวลาเพียงแค่เข้าประมาณสัก 3 สัปดาห์เองครับนี่ 2 สัปดาห์กว่าเข้าสัปดาห์ที่ 3 โอ้ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ส.สุขสวัสดิ์ ณ.คูณทรัพย์ วันนี้ก็ย้ายเกรดเดอร์ครับ ย้ายเกรดเดอร์ หรือว่าเจ้าตั๊กแตน กับรถบดมาครับ อยู่จอดอยู่ฝั่งนู้นครับ น่าจะเริ่มการทำงานสักประมาณพรุ่งนี้หรือเปล่าครับ ผมน่าจะยังได้มาติดตามอยู่ครับนี่ สักช่วงหนึ่งหรือคลิปหนึ่งครับนี่ น่าจะได้มาอีกแน่นอน เอาดินดันขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะได้เกรดครับ บดอัดนะครับ น่าจะมีคลิปหน้าอีก น่าจะได้มาชมอีกครับ ครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวยาวพอสมควรครับเพื่อนๆ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ดูไปเป็นช็อตๆ ครับ ดูไปเป็นจังหวะจังหวะครับ ก็พามาติดตามให้ชมได้หลากหลายมุมหลากหลายแนวครับนี่ ฝากเพื่อนๆ ด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปของผมก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ ที่เข้ามาให้คำแนะนำ เข้ามาสร้างสีสันให้กันครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ล.โหลน รวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ จบเพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ